สวัสดีค่ะ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 8 2553 ด้วยพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน 2534 มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะมาก จึงจัดทำและสรุปเป็นประเด็นคำถาม เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมกันเพื่อทวนความจำของเรากันนะคะ เป็นการสรุปประเด็นถามตอบนะคะ ข้อ 1 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 ใช้บังคับเมื่อใด ตอบ ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ราชกิจจานุเบกษาเล่ม 108 ตอนที่ 156 ฉบับพิเศษ หน้า 1 วันที่ 4 กันยายน 2534 ฉบับที่ 1 มีผลบังคับใช้วันที่ 5 กันยายน 2534 ข้อ 2 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 ตราขึ้น โดยคำแนะนำและคำยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คือพระราชบัญญัติเนี้ย 2534 เนี่ย ตราขึ้นโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ต่อมาพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2553 ฉบับที่ 8 ถูกตราขึ้นโดยคำแนะนำและความยินยอมของรัฐสภา ต่อไปข้อ 4 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2553 ฉบับที่ 8 ให้ใช้บังคับเมื่อใด ตอบ ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ราชกิจจานุเบกษาเล่ม 127 ตอน 75 หน้า 51 7 กันยายน 2553 ฉบับที่ 8 มีผลบังคับใช้วันที่ 8 กันยายน 2553 แรกเริ่มย้อนไปข้อ 1 นะคะ มีผลบังคับใช้ 5 กันยายน 2534 และตราขึ้นโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ 5 กันยายน 2534 ตราขึ้นโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ต่อมาแก้ไขในพ.ศ. 2553 ฉบับที่ 8 โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา มีผลบังคับใช้คือ 8 กันยายน 2553 ข้อ 5 เหตุผลที่ต้องมีการประกาศใช้ในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 เพื่อกำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆให้ชัดเจน จัดให้มีการปฏิบัติงานที่ซ้ำซ้อน มิให้ มีการปฏิบัติงานที่ซ้ำซ้อนของข้าราชการ นะคะกำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆมิให้มีการปฏิบัติหน้าที่ที่ซ้ำซ้อน ข้อ 6 พระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 มีการแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 8 ในพ.ศ. 2553 บังคับใช้คือ 8 กันยายน 2553 เป็นการแก้ไขฐานะขององค์กรอัยการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เป็นการแก้ไขฐานะขององค์กรอัยการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ข้อ 7 เหตุผลในการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 ฉบับที่ 7 พ.ศ. 2550 เพื่อ 1. ปรับปรุง บริหารราชการให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการจัดองค์กรภาครัฐ ให้สอดคล้องกับทิศทางการนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน 2. เพื่อให้เกิดการปฏิบัติราชการสามารถอำนวยความสะดวกและให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 3. เพื่อให้การบริหารราชการในราชการบริหารส่วนภูมิภาคสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ และให้การบริหารงานแบบบูรณาการในจังหวัดบรรลุผล ต่อมา ข้อ 8 การบริหารราชการตามพรบ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 2535 กำหนดให้การบริหารราชการ ตามพระราชบัญญัติต้องเป็นไปเพื่อ 7 ข้อนะคะจำไว้ เพื่อ 1. ประโยชน์สุขของประชาชน 2. เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของภาครัฐ 3. ความมีประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐ 4. ลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน 5. การลดภารกิจและการยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็น การกระจายภารกิจและทรัพยากรในท้องถิ่น การกระจายอำนาจตัดสินใจ 6. อำนวยความสะดวกและการตอบสนองความต้องการของประชาชน 7. ทั้งนี้โดยมีผู้รับผิดชอบต่อผลงานการประเมิน ผลการปฏิบัติราชการ ข้อ 9 การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยคือ 1. ระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง ระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค 3. ระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ข้อ 10 ในพระราชบัญญัตินี้ การแบ่งส่วนราชการออกเป็นส่วนต่างๆให้กำหนด ตำแหน่งและอัตราเงินเดือนโดยคำนึงถึง คุณภาพและปริมาณงานของส่วนราชการนั้นๆไว้ด้วย ข้อ 11 บุคคล ใดเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ นายกรัฐมนตรี ข้อ 12 สำคัญมาก การจัดระเบียบบริหารส่วนราชการคือ 1. สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง ซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวง กระทรวงทบวงนี่มีฐานะเทียบเท่ากระทรวง นายกรัฐมนตรีก็เทียบเท่ากระทรวง ทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวง กรม หรือส่วนราชการที่เรียกอย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรม ซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง สำนักนายกรัฐมนตรี มีฐานะเป็นกระทรวง ส่วนราชการตามข้อ 1 2 3 และ 4 มีฐานะเป็นนิติบุคคลนั่นหมายความว่าสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมมีฐานะเป็นนิติบุคคล ต่อไปข้อ 13 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 7 พ.ศ. 2550 ได้กำหนดอำนาจหน้าที่ของจังหวัดเพิ่มเติมจากพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินฉบับเดิมอย่างไร ตอบ กำหนดให้จังหวัดสามารถเสนอขอจัดตั้งงบประมาณต่อสำนักงบประมาณได้ ซึ่งในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับ เดิมจังหวัดไม่สามารถกระทำได้ ต้องให้กระทรวงเป็นผู้จัดตั้ง งบประมาณต่อสำนักงบประมาณให้ ข้อ 14 การจัดตั้งกระทรวงทบวงกรมตามข้อ 12 จะต้องตราเป็นกฎหมายใด การจัดตั้งกระทรวงข้อนี้ต้องจำเลยนะคะ การจัดตั้งกระทรวงทบวงกรมต้องตราเป็นพระราชบัญญัติ ส่วนกรณีที่มีการรวมหรือโอนกระทรวงทบวงกรมเข้าด้วยกันเป็นส่วนราชการเดียว หรือรวมหรือโอนเพื่อจัดตั้งเป็นส่วนราชการใหม่โดยไม่มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการ หรือลูกจ้างเพิ่มขึ้นนั้นกำหนดให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งกระทรวงทบวงกรมต้องตราเป็นพระราชบัญญัติ จำไว้นะคะ พระราชบัญญัติจัดตั้งกระทรวงทบวงกรมพระราชบัญญัติ โอนกระทรวงทบวงกรมเป็นส่วนราชการเดียวหรือ รวมหรือโอนจัดตั้งเป็นส่วนราชการใหม่ โดยไม่มีกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของราชการหรือลูกจ้างเพิ่มขึ้น ให้กำหนดเป็นตราพระราชกฤษฎีกา ข้อ 15 การจัดตั้งกรมส่วนราชการที่เรียก ชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรม ซึ่งไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงหรือทบวงต้องตราเป็นกฎหมายได้ ตราเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติโดยระบุสังกัดด้วย สำหรับคลิปนี้ขอเป็น 15 ข้อก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ อีก 15 ข้อต่อไป ค่ะ